ความมั่งคั่งชื่อเสียงและอำนาจ ถึงเวลาที่เทพทูตต้องออกเดินเรืออีกครั้งคำคำหนึ่งที่เขาอยากพูดไปก่อนตายทำให้คนมุ่งหน้าสู่ท้องทะเล กด sub ช่องผมเซ่แล้วคุณจะใจเกเรกดเลยสิผมนั่นก็อยู่ตรงนั้นเองโง่
skill การคุยไม่ติดลบแต่ skill คุยแล้วไม่ได้ครบกูที่โคตรโนหนึ่ง
ありだけの夢をかき集め、探し物を探しに行くのさ。 One Piece。
ตูมร้านระเบิดและที่ลาวาบัคร้านรับเติม Robux สุดเฟี้ยว rate โคตรสูงของโคตรดี ไม่โกงแน่นอนพันเปอร์เซ็นต์แถมยังรับกด game pass อีกเป็นร้อย map เช่น Blox Fruits คิงสังกะสี ออสตุย ยังไม่จบนะไอ้น้อง ยังมี ไอ ดี ไก่ตันขายอีกด้วยสำหรับคนที่อยากจะเป็นเทพเจ้าเร็วๆ ไม่ซื้อวันนี้เลยจะซื้อวันไหนไปซื้อได้แล้วที่ลาวาบัคลิงก์อยู่ใต้คลิปเลยนะครับยินดีต้อนรับสู่หน้าน้ำทะเลที่แสนกว้างใหญ่อีกเช่นเคย และวันนี้บักดีเขตของเรานะฮะก็มานี่เลยครับผม <laughs> ตีปิรันย่านะครับนะเพื่อจะทำเขาเรียกอะไรสมอเรือไปวันนี้ยาวๆไอ้น้องนะครับมากับแก๊งเดิมครั้งที่แล้วเราตีนาคีภาคสี่ไปแล้วนะผู้ชมครับซึ่งมันง่ายมากๆเลยนะครับเว้นคนอื่นก็หากันสิบชั่วโมงยี่สิบชั่วโมงยังไม่เจอเลยบางคนเข้าโรงพยาบาลก็มีนะฮะพอล่านาคีกูจ้าบ้ากูเล่นชั่วโมงเดียวกูเจอเลยนะครับเออส่งกันไปดีเข็นจริงกูเลยยังชอบแต่ก็ปฏิเสธไม่ได้ว่าไอ้บักนาคีเนี่ยนะครับมันหาเจอยากเหลือเกินนะครับทั้งเล่นกูเล่นมาทั้งชีวิตตอนนี้กูเจอแค่ตัวเดียวนะผู้ชมนะ <laughs> เออแล้วกูก็ไม่อยากจะเจอมันอีกแล้วนะครับเอาเวลาไปทำอย่างอื่นดีกว่านะครับเสียงผมอาจจะแปลกๆหน่อยนะฮะยังไม่สบายอยู่นะครับ <laughs> เสียงอาจจะแหบๆหน่อยโอ้เจอฉลามบุกสู้ชีวิตนะครับโอ้โห ตัวใหญ่มาละคักโอ้แล้วมีสองตัวซะด้วยโอ้โห ตัวเดียวกูจะจะตายแล้วมึงมาสองตัวเลยเลยก็ฟาร์มกันไปยาวๆนะผู้ชมครับเพราะว่าเราต้องหาวัตถุดิบไปครับคัมภีร์นะฮะเป็นคัมภีร์เขาเรียกอะไรสมอเรือก่อนนะครับถึงจะสามารถได้สมอเรือนั่นเองเออซึ่งพอเรามีคัมภีร์เสร็จแล้วเราก็มานั่งเรือหาฉลามบุกสู้ชีวิตนะครับที่เลือดมันแสนเก้าใช่ไหมเออนะครับโอ้โหตอนนี้วัตถุดิบพอแล้วนะครับเริ่มจะได้แล้วอีกตัวเดียวและตอนนี้บักดีเขตของเราก็ของครบแล้วครับผมนี่เลยนะฮะเออฟันปลาฉลามสิบอันนะครับดวงตาใช้ประมาณสองอันหรือเปล่าจะไม่ได้นะฮะเออแล้วก็ใช้พวกเอ่อคีบนะฮะของไอ้ปิรันปิรันหยานะครับท่านผู้ชมโอเคไหนว่าที่คราฟมันอยู่ไหนวะอยู่ด้านบนหรือเปล่าไม่น่าใช่นี่ใครกูตามใครมาเนี่ยอ่าอยู่นี่เองนะครับนะซึ่งเราต้องคราฟของนะครับตั้งแต่ชิ้นแรกก่อนนะครับไม่งั้นมึงจะคราฟสมอเรือไม่ได้กูก็นึกว่ามันจะคราฟได้โอ้โห แบบนี้กูต้องคราฟอันแรกก่อนดีนะฮะเออนี่ครับผมโอ้โหเป็นของสวมใส่กากๆนะครับซึ่งไม่มีใครค่อยใช้กันโอเคครับไปนะฮะต่อไปก็นะครับคราฟอันที่สองนะฮะนี่เลยครับผม โอ้ยของยังครบอยู่นะครับแต่อันที่สามดูทรงแล้วของไม่น่าครบนะฮะท่านผู้ชมเรียบร้อยนะครับฟันปลาฉลามกูสาฟามาสิบอันหายหมดเลย Motherfucker กูจะบ้าตายโอเคไหนดูดิอันที่สามใช่อะไรนะครับเออขาดอะไรบ้างตอนนี้นะครับโอ้ขาดฟันปลาฉลามสิบอันโอเคยาวๆไอ้น้องก็ไม่รอช้าบุกทะเลนะครับไปฆ่าฉลามเลยแล้วกันนะฮะนี่ครับผมซัดรัวๆครับผมฉลงฉลามบุกสู้ชีวิตอะไรกูขอนะถ้าเอ็นฉลามแล้วกูเอาเลยนะครับซัดหมดแล้วไม่สนลูกใครมาเดี๋ยวน้อง <laughs> บักอีเคใช้ผลแมกมามันคิดดูแล้วกันนะครับเออค้าเป็นไรเด้อกูอะไรไม่ใช่แล้วโอเคแล้วเหมือนว่าของผมจะครบเรียบร้อยแล้วท่านผู้ชมครับเราก็คราฟกันเลยดีกว่าฮะนี่ครับผมสมอเรือคัมภีร์ไอ้น้องเอามาเลยนะครับหลังจากนั้นนะฮะให้คนที่มีคัมภีร์เนี่ยไปขับเรือนะครับคุณก็จะมีโอกาสที่จะเจอกับฉลามนะครับรุ่นเดอะนะฮะเออรุ่นเฮฟวี่เวทนะครับ <laughs> ที่เลือดมันจะเยอะกว่าชาวบ้านชาวช่องเขานะครับไป let's go ลุยกันเลยยาฮูล่องเรือมาสองคนกูเจอเฉยเลยฮะเลือดแสนเก้าเว้ยกูใช้ฟีนิกซ์ด้วยนะผู้ชมครับกูจะบ้าตายแล้วกูจะสู้กับมันยังไงวะเนี่ย <laughs> เออนะครับนะทีมงานกูบอกว่าพี่มึงใช้ท่า F เลยพี่นะแล้วก็บินสูงๆเข้าไว้บินสูงๆเข้าไว้กูก็งงไปหมดแล้วนะครับอ๋อกูโดนตบพักเดียวเลยนี่นะครับทำไงดีบินก่อนเลยบินก่อนโอ้แล้วแม่งเอ้ยมันตบกูนะฮะแม่ง skill ฟีนิกซ์กูหายไปเลยดูดิมันไล่ตบกูเป็นขี้เลยน้องเฮ้ยเลือดมันไม่เห็นลดเลยพี่ กูจะตายแล้วพี่ บินขึ้นอันไหนบินขึ้นอันไหนบินลงเนี่ยกูงงไปหมดแล้วนะครับดำมืดเหลือเกินนะฮะโซนหกเนี่ยนะครับโอเคนะฮะไหนวะเฮ้ยเอาเอา bug bug แล้วอยู่ๆผลกูก็ bug ท่านผู้ชมครับนะโดนฉลามแดกนะครับดีเคทกูเรียบร้อยตายโหงไปเลย <laughs> ง่ายเงิบนะครับแล้วแน่นอนครับผมถ้าเราสู้มันไม่ได้สมอเรือของเราก็จะหายไปเลยทันที เจ๊งฮะรอบนี้ <laughs> ต้องคราฟใหม่กูจะบ้า ความพยายามอยู่ที่ไหนความสำเร็จอยู่ที่นั่นนะครับเราก็หาของครบมาครับสมอเรืออันที่สองของเรากันฮะท่านผู้ชมครับและครั้งนี้เราก็มีนะครับนะทีมงานของเราเยอะขึ้นนะครับกับเรือที่แข็งแกร่งขึ้นหวังว่าครั้งนี้เราจะชนะนะครับในศึกครั้งนี้กันเด้อนะครับเดี๋ยวกูจะขี่เรือเองนะฮะเดี๋ยวให้เอาให้รู้เรื่องเลยนะครับว่ามันจะเกิดไม่เกิดไป let's go กันเลยและเราก็เจอฉลามตัวแรกนะท่านผู้ชมครับนะเป็นเลเวลนะครับ สองพัน แต่เลือดแสนห้านะครับตัวนี้แปลว่าไม่ใช่นะครับกูก็แต่งตัวจากดีเคนะครับมากลายเป็นนี่เลยครับผมนาคอส Dimension Breaker นะครับ <laughs> เพื่อความสิริมงคลนะครับเพราะว่าเออดีเคกูไม่น่าจะได้แล้วนะครับทรงนี้นะครับต้องเปลี่ยนตัวกันหน่อยละกันนะครับก็ใช้แม็กมาเหมือนเดิมนะครับนะลองไปหลายๆสูตรนะครับว่าอันไหนเนี่ยดีนะครับสำหรับเรานะครับกูกูก็ซัดไปเลยตัวนี้ไม่ได้แน่นอนนะท่านผู้ชมเพราะมันไม่ใช่เลือดแสนเก้านะครับเขาบอกว่าต้องหาปลาฉลามที่มีสมอเรือฝังอยู่ที่หลังมันใช่ไหมเออตัวนี้ไม่น่าใช่แล้วนะตัวนี้แค่เออไม่มีสมอเรือไม่ใช่เสมอด้วยขนาดเลือดแสนห้ามันยังตบกูตายเลยเลือดสองแสนแล้วมันจะเป็นอะไรไปได้ยังไงวะเนี่ยกูเมื่อกี้คลิปที่แล้วกูพูดอะไรท่านผู้ชมกูงงเหมือนกันนะฮะโอเคเราเจอฉลามบุกสู้ชีวิตตัวต่อไปครับผมแต่ตัวนี้ก็เลือดแสนห้าเหมือนกันเลยอะไรวะเนี่ยนี่มันกลัว Dimension Breaker ขนาดนั้นเลยหรือวะกูถามจริง <laughs> ตัวนี้จะแข็งแกร่งนะเว้ยของจริงไม่จริงนังด้วยเออโอ้ยตัวนี้ก็จัดการไปเรียบร้อยเหมือนเดิมแล้วท่านผู้ชมครับนะง่ายๆ easy motherfucker มันง่ายจริงเลยว่าเลือดกูเหลือสามร้อยแล้วเมื่อกี้เนี่ย จะบ้าตายเลยเอากูตายอีกแล้วโอ้ยอะไรวะเนี่ยเอ้ยโอ้โหครั้งนี้กูเลยมากับแผนใหม่ท่านผู้ชมครับผลพระนะฮะใช้กับนี่เลยครับผมเผาเงือกนะฮะแล้วก็เอาดาบโยรุไล่ฟันนี่ไอ้ฉลามมึงโดนกูแน่นะครับกูจะเอาไปทำซูชินะครับเออแดกซาชิมินะครับต้มแกงส้มแดกแหวกนรกแน่ <laughs> ฟันเลยแล้วกันนะครับนี่โอ้เฮ้ยอันนี้น่าจะดูดีขึ้นนะครับน่าน่าจะไม่ตายแล้วกูว่านะครับทรงนี้โอเคตัวนี้เลือดแสนห้าเหมือนเดิมอีกแล้วก็ถือว่า combo นี้นะครับสุดยอดสุดติ่งกระดิ่งแมวครับผมกูฆ่ามันได้เว้ยเออน่ามาแล้วลูกกระตามัน <laughs> easy และเวลาที่เรารอคอยก็มาถึงมาแล้วครับผมนะกับไอ้ปลาฉลามบุกสู้ชีวิตเลือดแสนเก้านะครับมาเลยนะครับกูถอยแล้วกูซัดเลยแล้วกันนะครับนะความลำบากของมันคือตัวนี้จะถึกขึ้นนะครับแล้วมีสมอเลือดติดอยู่กูก็แดดแดดดีกว่าเลยครับผมนะผลพักก็ใช่ว่ามันจะถึกขนาดนั้นนะครับนะกูก็ไล่ฟันเลยครับผมนี่เลยครับจวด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 นะฮะสับเยอะออนไลน์นะครับนะล็อกเล็กเหมือนเล็กตาซอยนะครับนี่โอ้แรงระยำเว้ยทำไมมันมีสองตัวท่านผู้ชมมันมีสองตัวแล้วสองตัวเดินมาสองตัวเดินมาเลยโอ้โหนะครับสองตัวไม่พอกลัวน่าจะสามตัวท่านผู้ชมมันมาสามตัว <laughs> ตัวนี้กูก็จะขี้แตกแล้วมึงมาทำเปลี่ยนอะไรทั้งสามตัววะเด้ยกูจะบ้าโอ้ยและแน่นอนว่าเราไม่ยอมแพ้เราก็สวดสวดจับจับเลยนะครับนี่เรามาเจอมันในทะเลเคซี่นะเนี่ยโอ้ยทะเลที่ห้าโอ้ยไอ้นี่ก็ไล่ตอดกูจังเลยเพ่เลือดกูจะหมดเลยเพ่อย่าเพ่กูไม่อยากตายกูไม่ตายกูไม่อยากตายโอ้เลือดกูเหลือสองพันกูแดดดูก่อนท่านผู้ชมครับฟันฟันไอ้ตัวนี้ตอดกูสับไปก่อนครับผมตัวแรกจะตายแล้วตัวแรกจะตายแล้ว เลือดแสนห้าเลือดแสนห้าแดดหนีป้าบครับผมตายไปหนึ่งตัวครับผมท่านผู้ชมครับต่อไปห้าตัวต่อไปนะครับ let's go โอเคได้แล้ว <laughs> สมอเรือมาแล้วไอ้น้องเรียบร้อยครับผมเก็บหมดไม่แล้วไม่สนลูกใครเก็บสาม triple kill ไอ้หนุ่มเอ้ย โกงเกินไปหรือเปล่าเซตเนี่ยโอ้ผลพระนะครับเผาเงือกนะฮะดาบโยลูนะครับอู้ สุดติงกระดิ่งแมวว้าฮ่าและผมก็ได้มันมาครอบครองแล้วว้าวนี่เลยสมอเรือตึงๆนะฮะอาวุธธาตุน้ำที่เขาบอกว่าเออกระจอก <laughs> ไม่รู้เอาไว้ทำไม <laughs> โอเคไหนขอดูหน่อยละกันไหนฟันดิอู้ฟันเป็นน้ำด้วยท่านผู้ชมยายเคเฮ้ยเฮ้ยแรงอยู่นะเนี่ยเฮ้ยทำไปเล่นไป <laughs> ของแท้อยู่เออวันนี้ไล่สับไล่สับนะฮะเออไหนมันจะสู้โยรุได้ไงกูถามจริงโยรุเทพกว่าเยอะเลยนะครับแต่ก็สับไปก่อนละกันนะครับฟาร์ม mastery ก่อนอยากรู้ว่า skill มันเท่ขนาดไหนกันเชียววะไปไปปั๊ม mastery กับบิ๊กมัมกันดีกว่าท่านผู้ชมไม่รอช้ากูก็ไถบิ๊กมัมเลยท่านผู้ชมครับมาดูกันว่านะฮะเออมันจะแรงขนาดไหนกันเชียวโอเคบิ๊กมัมตายโหงไปแล้วท่านผู้ชมทำไมเป็นเหล็กขนาดนี้นะครับคอมกูไม่น่ารอดแล้วนะครับนะน่าจะซื้อคอมใหม่ <laughs> โอเค mastery ขึ้นรัวๆท่านผู้ชมครับเดี๋ยวไปดูกันดีกว่า skill มันตึงขนาดไหนกันเชียว skill Z นี่โอ้โอ้โอ้ไป ผลโมจิ โมจิหรือเปล่าครับพี่กูถามจริง คล้ายๆผลโมจิเลยนะเอ้ยเท่ๆอยู่เท่อยู่เอาใหม่อีกรอบหนึ่งหมุนนี่เลยโอ้โหหมุนเป็นลูกข่างเบเบดแล้วก็กระทืบว้าวโมจิโมเดลโอเคแล้วผมก็ฟาร์มจนถึงสามร้อยห้าสิบเรียบร้อยแล้วท่านผู้ชมครับนะยาวนานเหลือเกินนะมาดู skill สองนี่ว่าจะเท่ขนาดไหนกันเชียว skill X นะฮะป้าพวกจะเราก็อ้าวมีแค่นี้เหรอเพ่เฮ้ยโอ้โหฟาร์มตั้งนานมีแค่นี้เองกูจะบ้า skill Z มึงเท่กว่าเยอะเลยพี่นะฮะกูฟาร์มตั้งนาน <laughs> มีแค่เนี้ยโอ้โห ปาดหนองเบอร์เซิร์กเบอร์เกอร์เบอร์เกอร์เบอร์เกอร์นะครับดูบุบะบะเปียนะครับโอ้โห ไม่เท่เลย skill Z เท่กว่าเยอะเลยไปฟาร์มผลต่อไปกันดีกว่าได้เวลาลองชิมผลอุตะจังครับผมนะราคา พันเก้าร้อย Robux เลยนะพี่นะผลเสียงนะครับเดี๋ยวมาดูกันว่าตึงขนาดไหนกันเชียวนะฮะท่า Z นะครับนี่ชาร์จได้นะครับแล้วก็ปังเข้าไปนะครับจริงๆมันสามารถกดได้รัวๆสามครั้งนะท่านผู้ชมโอเคขอลองอีกรอบเราก็ test กับบิ๊กมัมไปเลยยิงปะปะปะนะครับโอ้โหโคตรเท่ เฮ้ย skill แรกเท่ขนาดนี้เฮ้ยผลที่ฟาร์มง่ายเนี่ยเจอกันในคลิปหนึ่งเลเวลหนึ่งถึงเจ็ดร้อยแน่นอนครับผมรอ map Anime Design กลับมาก่อนแล้วกันนะครับเดี๋ยวทำแน่นอนนะครับ <laughs> ฝากเป็นกำลังใจให้กูด้วยนะครับให้ map กลับมาเร็วๆนะฮะกูก็อยากให้มันกลับมาเร็วๆเหมือนกันนะครับท่านผู้ชมโอเคนะครับได้เวลาปาดขึ้นเสียงออนไลน์พวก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 เฮ้ยโอ้ยโคตรเท่เฮ้ยมาเลยครับผม mastery ขึ้นรัวๆไหนขอ test skill นี่ skill X นี่ครับผมยิงขึ้นเสียงออกไปโอเคกระเด็นนะฮะท่า C นะครับนี่เลยครับผมอู้ เปิดดีเจนะครับเปิดผับออนไลน์โอเคตึงอยู่นะครับแล้วก็ได้ buff ด้วยว้าว buff ป้องกัน buff damage นะฮะโอ้ เท่ตึง very good เลยว่ะเฮ้ยเออได้ buff ให้เพื่อนได้ด้วยเนี่ยเฮ้ยผลนี่ดีโอเคฟาร์มครบแล้วฮะสำหรับผลเสียงของเรานะครับได้ท่าบินมาแล้วด้วยว้าวโคตรตึงตึงแบบสลิดติดคอกูจะบ้า <laughs> มาดูท่าวีกันดีกว่าครับผมเขาบอกว่ามันจะมีคลื่นเสียงออกมานะครับเต้นระบำบุมบัมบุมบัมอันนี้ไม่น่าใช่ <laughs> นี่เลยครับผมอันนี้นะครับบุมบุมบุมบะซัมเบ้นะครับโอ้โหโคตรอลังการล้านแปดอะไรกันวะเนี่ยโอ้โหคอมแทบระเบิดต่อไปกันดีกว่าครับผมกับผลคนไทยนะฮะผลช้างก้านกล้วยนั่นเองนะครับช้างช้างช้างก้านกล้วยยกทัพไปกินกล้วยท่านผู้ชมนี่เลยท่าเส้นของเรานะฮะกลายเป็นช้างตัวเล็กสีดำๆตาตาแดงนะครับนี่เลยก้านกล้วยภาคแรกอะอันนี้ <laughs> เดี๋ยวเราไปฟาร์มกันแล้วไม่รอช้านะครับนะยัด skill เลยละครับเรียบร้อยแล้วครับ mastery ขึ้นรัวๆกันเลยนะฮะเดี๋ยวไปดู skill ของมันกันดีกว่านะครับเพิ่มเติมอีกสอง skill ช้างก้านกล้วยมาแล้วนะครับแล้วก็พุ่งเลยนะครับโอ้โหโคตรเท่นี่ยังไม่ transform เลยเนี่ย skill C โอ้โหกุ้มบอมซอมเบโอ้โหโหดแท้แหวกนรกนะครับ <laughs> กูจะบ้าโอเคฟาร์มต่อยาวๆโอเคแล้วกูก็ฟาร์มทุก skill เรียบร้อยท่านผู้ชมครับนะนี่เลยนะครับโอ้ skill C skill V นะครับนะพุ่งได้นะครับกูจะบ้าตายรายวัน <laughs> ผลนี้เป็นอะไรกันวะเนี่ยบ้าเกินไปแล้วนะครับนี่อู้บอมบอมบอมโอ้ยแล้วทำไมมันแหลกขนาดนี้ไหนขอดูร่างแม่ใหญ่หน่อยนะฮะร่าง transformation นะครับนี่เลยช้างก้านกล้วยมาแล้วยกทัพไปกินกล้วยโอ้ตบได้ด้วยโอ้โหโคตรเท่ skill แม่งโคตรตึง อะไรกันวะเนี่ยเฮ้ยผลนี้นะครับเจอกันแน่นอนนะฮะในเวลหนึ่งถึงเจ็ดร้อยเหมือนกันนะครับนะแจ็คผู้ฆ่ายักษ์โอ้โหปาดทีเป็นคลื่นเลยนะครับนะชาบาแก้ว กูจะบ้าตายนะครับเดี๋ยวดูดิโอ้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 เฮ้ยเท่อยู่เนี่ยท่านี้นะครับท่านผู้ชมแล้วมีท่าพุ่งด้วยไหมเออนะครับนี่เลยพุ่งได้นะครับพุ่งลงน้ำได้ด้วยนะกูบอกให้นะครับแม่งจะตึงไปไหนก็ไม่รู้นะครับผลนี่ <laughs> โอเคครับผมนะคลิปนี้ก็น่าจะมีประมาณนี้สำหรับ Blox Fruits เจอกันในซีรีส์เลเวลหนึ่งถึงเจ็ดร้อยเหมือนเดิมนะครับนะโอเคคลิปนี้ลาไปก่อนครับผมไปแล้วบ๊ายบายจุกลู
อยากจะพุ่งทะยานเข้าไปข้างในใจเธอให้ฉันได้รู้และได้รู้ได้สัมผัสความรักให้ฉันได้ลองได้จับมือเธออยากให้รู้ไหมว่าวันไหนอยากเคียงข้างเธอ ให้เธอได้ลองเปิดใจให้ฉันได้เข้าไป